อาทิตย์ที่แล้วโค้ชเอสได้คำถามนะคะมาใน inbox นะคะถามว่าการที่โค้ชเอสนะคะทำคลิปออกมาแล้วก็มี record เป็นสอนเกี่ยวกับหน้าจออย่างเงี้ยนะคะสอนให้ทำถูกไหมคะในคลิปวิดีโอหรือการตัดต่อวิดีโอนะคะถามว่าโค้ชเอสใช้แอปอะไรนะคะวันนี้โค้ชก็เลยจะมาบอกว่าโค้ชใช้แอปนะคะ เอ ซี Record นะคะซึ่งจะเป็นแอปที่มีให้โหลดอยู่แล้วฟรีๆนะคะซึ่งจะสามารถ record หน้าจอเราได้นะคะขณะที่เราสอนอยู่หรือว่าพูดอยู่นะคะแบบนั้นแล้วก็ระหว่างที่เราใช้หน้าจออยู่ก็สามารถที่จะบันทึกเสียงควบคู่ไปด้วยนะคะแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะการใช้งานของแอปอันนี้กันเลยนะคะ
การใช้งานของตัว Screen Recorder นะคะ ก็คือเข้ามาโหลดแอปเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เข้ามาเรามาที่ Setting ก่อนนะคะ ก็คือเรากำหนดเรื่องความละเอียดเนี่ยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะคะ พอเราเซตแล้วจำนวน frame rate เนี่ยใช้ประมาณ สามสิบ ก็เพียงพอแล้วนะคะ หน้าจอปรับให้เป็นอัตโนมัติ และมีการบันทึกเสียงได้ด้วยนะคะ เรามี Magic Button ก็คือสามารถมีภาพระหว่างที่เราสอนจะมีการกดได้นะคะ แบบนั้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงที่อยากให้ตั้งไว้ก็คือนับเวลาถอยหลังนะ แล้วแต่นะว่าจะใช้เท่าไหร่อย่างโค้ชใช้สามนะคะ ก็คือเพื่อให้เราเตรียมพร้อมมันก็จะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง นะคะ เพื่อเริ่มการบันทึกนะคะ แบบนี้พอเรา set up เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จะถูกเก็บไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะ มันจะขึ้นชื่อว่า เอ ซี Record Free นะคะ จะถูก create ขึ้นมานะคะ พร้อมกับแอปเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดนะคะ และไฟล์ที่ได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในแท็บที่สองนะคะ และระหว่างที่อัดได้ก็สามารถเป็นแคปหน้าจอได้ด้วยนะคะ นี่คือตัว Screenshot นะคะสกรีนทั้งหมดนะ พอเราตั้งเรียบร้อยแล้ววิธีการใช้เนี่ยเรากดนะคะ แบบนี้ อันนี้โค้ดอัดอยู่เนาะ แบบนั้นเวลาเดี๋ยวจะให้ดูนะเวลากดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเดี๋ยวโค้ดขึ้นเป็นภาพให้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพสกรีนตอนที่เราจะ record นะคะ เราจะเห็นปุ่มเป็นรูปวิดีโอนะคะ ให้กดตรงนั้นนะคะ แล้วเวลาจะเริ่มนับเป็น สาม สอง หนึ่ง จะขึ้นเป็นเป็นตัวสกรีนให้กดนะคะ เป็นรูปวิดีโอให้กดตรงนั้น แล้วก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังเป็น สาม สอง หนึ่ง นะคะ แล้วเวลาเราจะปิดเนี่ย เราสไลด์จากข้างบนลงมานะคะ เมื่อกด stop แบบเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นการหยุดนะคะ หยุดหน้าจอทั้งหมดนะคะ
นะคะแอปบอกแล้วว่าใช้งานไม่ยากเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแอปที่อยู่ใช้ใน Android นะคะสำหรับใครที่ใช้ iOS ก็มีเหมือนกันนะคะทำให้คุณสะดวกแล้วก็สามารถคลิปสอนผ่านจากหน้าจอได้เลยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และถ้าสนใจนะคะ ที่จะมาเรียนกับโค้ชเอสนะคะ ในส่วนของคอร์สสอนตัดต่อแบบมืออาชีพตอนนี้ก็มีนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะใน inbox เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ